ที่ระนองมีเบาเกลี้ยงระนองก็น้ำท่วมเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์กันสักนิดหนึ่งนะคะกับคุณณัฏฐ์
อืม
ฐนันท์รมย์ค่ะผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจากระนองค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะที่ระนองตอนนี้พันพรือมั้งคะสถานการณ์ล่าสุดค่ะ
ค่ะ ปันนี้ค่ะพี่เบาเกลียงน้องออมอ่าจริงๆแล้วน้ำมันคลี่คลายนะคะไอ้คำว่าน้ำปลาไหลลากแต่ว่าสถานการณ์นั้นฝนยังโปรยแล้วก็ฟ้ายังมืดคือยังไม่น่าไว้วางใจใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า
อืม
น้ำปริมาณฝนปีนี้เยอะว่าทุกปีค่ะก็กลัวว่าน้ำป่ามันจะไหลลากไปอำเภออื่นแล้วแต่ถ้าแล่งไปถึงเรื่องของตอนเทวน้ำท่วมแล้วคนที่สิบสี่สิบห้าน้ำมันท่วมวันเดียวค่ะเพราะว่าน้ำทะเลมันนุ่นใหญ่แล้วพอว่าผ่อนคืนนั้นไปแป๊บนึงมันก็อ่าหายไปค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเรียกว่าทั้งวันนี้ค่ะน้ำท่วมหนักที่สุดที่แถวๆบ้านซ่องแผลกตำบลลำเลียงจังหวัดอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนะคะเพราะจะเป็น
อืม
ค่ะ
พื้นที่ที่เรียกได้ว่ามันการทุกปีเป็นที่รับน้ำตรงนั้นก็มีการแก้ปัญหามาเรื่อยๆและว่าก็เลยมีการ big cleaning กันอย่างเต็มที่ทุกภาคส่วนกันช่วยกัน big cleaning นะคะซึ่งถ้าในภาพที่เห็นนะคะจะเห็นจะเห็นตัวนี่แหละค่ะคือจุดสำคัญก็คือสะพานบานซ่องแผลกซึ่งข้างๆซ้ายมือก็จะเห็นเป็นผนังกันน้ำคือนี่ก็คือการที่ชลประทานกับจังหวัดระนองเขาแก้ปัญหาแล้วนะคะโดยการพยายามสร้างผนังขึ้นมา วันนั้นนะคะน้ำในระดับน้ำคลองอะค่ะสูงว่าพื้นที่ขนาดสูงว่านะคะน้ำก็อย่างมากคือพี่น้องชาวบ้านบอกว่าน้ำมากว่าทุกปีจริงๆเท่าที่เคยเจอค่ะทีนี้พอน้ำคลายทุกทุกอย่างทุกอย่างก็เริ่มวิคลีนนิ่งแต่ว่านั่นแหละค่ะเข้าใจว่ามันจะดีขึ้นคิดว่าฝ่าฝนมันจะคาดเม็ดสุดท้าย
ค่ะ
อืม
มันยังไม่คาดเม็ดตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะคะ
ครับ
อืม
ลมเริ่มมากค่ะซึ่งก็ทำให้ทุกคนต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำดินอุ้มน้ำ
ครับ
กลายเป็นว่าต้องระวังในทุกอำเภอที่อยู่กับติดกับภูเขาอะค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็คือต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนี่แหละค่ะก็ได้มีการแจ้งเตือนแจ้งว่าพยพอะไรปนี้สำหรับคนที่ว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยค่ะพี่เบาเกลียงค่ะน้องออมค่ะ
อื
ค่ะ
อืม
ม
ค่ะถามก็ว่าตอนนี้น้ำก็คือเริ่มลดลงแล้วทำการ big cleaning กันแล้วใช่ไหมคะ
มันค่ะมันค่ะก็คือน้ำผีคลายน้ำน้ำให้ไปกับน้ำทะเลแต่พอน้ำทะเลมันไม่นุ่นปั๊บมันก็เริ่มระบายลงค่ะดีว่า
เออ
อืม
ระนองมันลงไวแต่นั่นแหละค่ะมามันมาแรงซึ่งตอนนี้ก็คือ
อืม
big cleaning กันไปแล้วแต่ว่าก็เฝ้าระวังคือไม่ไว้วางใจสถานการณ์เพราะว่าฝนก็ยังไม่หยุดตกก็ยังโปรยๆอยู่ค่ะแต่น้ำมันเยอะค่ะปีนี้หมดน้ำ
อืม อืม อืม
เม็ดน้ำจากฝนก็เยอะเหมือนกันค่ะ ค่ะ
อืมนะครับนะอ๋อ
ค่ะ
ก็เอาใจช่วยนะครับชาวจังหวัดระนองนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เส้นเส้นทางสั้นจรอย่างได้นะไประนองไปได้ปกตินะครับ
อาสัญจรได้ปกติค่ะมามามาได้เลยค่ะเข้าไปได้ปกติแต่ว่าใช้ความระมัดระวังสักนิดเลยค่ะต้นมัน
อ่ะ ครับ
อืม
ลื่นค่ะ
อ่าครับ
อ่าโอ
ค่ะ
ผมขอบคุณครับ
เคเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ชาวระนองนะคะ
ค่ะ
อืมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ